แอนเดียนะคะ พนักงานชุมพลโลหะกิจ 888 นะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าอยู่นิดนึงนะคะ ว่ามีลูกค้ามีปัญหาเรื่องพื้น ว่าไม่ออกเจาะจงก็คือกระเบื้องนะคะ พวกกาวพวกอะไร ติดแล้วอะเอาไม่ออก ก็เลยวันนี้เลยแนะนำสินค้าตัวหนึ่งให้คุณลูกค้านะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ Citra Force นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวกกำจัดคราบนะคะ พวกในพื้นพวกอะไรโดยตรงเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือถ้าพื้นสกปรกหรือเป็นสติกเกอร์ที่แปะตามผนังนะคะ ตัวนี้จะใช้ได้ดีเลยค่ะ แค่ฉีดทิ้งไว้ นะคะ ประมาณ 15 นาที ตัวนี้แล้วก็มาขัด นิดนึงก็จะออกนะคะ คือ Citra Force นี้ก็จะช่วยการพื้นแล้วก็พวกสแตนเลสเครื่องครัวที่คุณลูกค้าวันนี้ค่ะ ขอคำแนะนำจากแอนเดียนะคะ ว่าต้องทำยังไง แล้วก็บอกวิธีว่าต้องเป็นอย่างนี้เคสอย่างนี้เคสพื้นขอให้ฉีดนิดนึงไม่ต้องฉีดเยอะ ตัวนี้นะคะไม่ต้องฉีดเยอะเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ตัวนี้นะคะคุณลูกค้า ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ Citra Force นะคะกำจัดคราบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะคะ เครื่องครัวสแตนเลสทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำเสนอตัวนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ